วันนี้พ่อหยุดงานเพื่อไปโรงเรียนเองนะ
อือฮึ อืม
แต่พ่อบอกว่า พ่อไปโรงเรียนเองด้วยความแบบ พ่อภูมิใจมากเลยวันนี้รู้ไหม คือกี่ปีก็ช่างพ่อมีนานๆพ่อจะภูมิใจในตัวเองสักทีหนึ่งนะ คือแบบว่า อยากจะถ่ายรูปแบบเก็บไว้ดูเลยอ่ะ มันน้อยครั้งมากที่พ่อจะภูมิใจ คืออะไรรู้ไหม
คือ
เอ็งแต่งตัวครบอ่ะ ชุดลูกเสือ รองเท้าหมวก คือมีครบอ่ะ คือแบบหลายปีอ่ะ กว่าพ่อจะเห็นเอ็งครบสักทีนึงอ่ะ นี่ผ้าพันคอ หมวก อะไรพวกเนี้ย บ่าเนี่ย คือครบเนี่ยภูมิใจดูไว้นะ มันเป็นภาพที่เห็นโคตรยากเลย แต่งตัวให้มันครบๆแบบนี้สิลูก อืมแต่ไม่ไม่ของดี
อ่า
นานๆ หลายปีทีถึงจะเห็นแต่งตัวครบเนี่ย